โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julin Zee นะครับผมปัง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  สวัสดีมากับเอฟเฟกต์เดี๋ยวขอลบลำโพงนิดเสียงแม่งลั่นจัด อยู่มุมห้องเลยแล้วกันนะโอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับนี่เรากลับมาอยู่กันในเกมติดอะไรเนี่ย กลับมาอยู่กันในเกม Mister President อีกแล้วนะ วันนี้เราบอกว่าเราจะมาเล่นกันตรงนี้ใช่ไหม โอเค จัดไปเลยมันเป็น figure ที่แบบว่าเป็นสนามมวยอะหน้ามวยปล้ำเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเมื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเราก็ ไปกันเลยดีกว่า let's go เดี๋ยวมึงยังดังแบบเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะให้ตายสิขึ้นกระได เอ้า easy เลยเป้าเออ easy easy กันแย่แล้วให้ตายเถอะ เอาไหม slow motion เออมันต้อง slow motion หนึ่งเสียงมันจะดี ดีหรือเปล่าไม่รู้อะ อะเออ เอาโดนดิโดนปะ โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวไอ้บ้าเอ้ยทำไม ไป อันนี้คือแบบธรรมดาธรรมดาแล้วไม่ต้องไปพะวงกับเวลาเพราะมันไม่มีปืนยิงแล้ว โอเคเดี๋ยว เราต้องมาอยู่ตรงแท่นนี้แล้วก็ แล้วก็กระโดด อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเออลอดเชือกไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะขอโทษ นี่นี่แค่แตะนะเลือดแบบว่าสาดกระฉูดมากงงเหมือนกันไป เป็นไงล่ะ ต่อไป เดี๋ยวขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะเลยเหรอ เอ้ยหัวเลย เลยจริงๆเอาไป แล้วกระโดดตั้งแต่ตรงนี้แหละเออเอาตีหลังกาไป เลยอีกแล้วน่ะให้ตายเถอะ เกลี้ยหัวลงไปเลย มา โอเค มุดใต้โต๊ะทำไมก่อน แล้วนี่มันจะทำยังไงก่อนเนี่ย เออทุกอย่างในการคำนวณ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ นวลนวลนวลอะไรล่ะนวลน้องมาเนี่ย เอาแหละเอาต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้ โอ้โห กระโดดตั้งแต่ตรงนี้เป็นไงล่ะท่าสวยแชะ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 ทุกกล้องจับมา ให้ตายเถอะเอาละ น่าเอ้ยโดนโอ้ถุยนิดเดียวเองให้ตายเถอะ เอาละ วันนี้มันยากจังกดลงมาแล้ว โอ้ไม่ได้ว่ะ เอาตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เดียวโอ้ยบ้า เอาโดนแล้วโอ้โห เอาแบบเร็วๆเลย เออ เอออะไรเนี่ยมั่วไปหมดแล้ว อย่า หัวเสา สวย เอาละกดกดแบบมิดไมค์เลย ไม่ได้อะ เอาละกูกดแบบมิดไมค์จริงๆอันเนี้ย ฮึบ อือ อย่า ฮึบโดนเออลงมานี่กรวก ว้าวว้าว แต่ถัดไป โอ้โหอย่างนี้ทิ้งดิ่งเลย ทิ้งดิ่ง หย่อเข่าคู่เออ เออเออ easy อันเนี้ย easy easy ตายไปซะท่าน เนี่ยอะไรวะเนี่ย ฮะ แล้วก็ ไปไงก่อนเนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เอาหัวชนไม้เหรอ ปักอ่า อ่าอ่า เลยไปเลย เอาละ อย่าไปตามคำนวณเออหัวชนไม้แล้ว เอาแล้วแล้วบันไดบันไดหล่นดิเอาบันไดไม่หล่นอ้า ให้ตายสิเอาไป เอาไว้เป็นของปีศาจ ว้า เอาว่ากระแทกเออหัวเราอยู่แล้ว หัวเราคงทน เอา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 นี่ไปกินเอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินอีกหนึ่งคน ว่าแต่คนดูนี่มันแข็งแกร่งซะเหลือเกินนะไอ้ไว้ เอาละเอาจบไปแล้วนะให้ตายสิเป็นไงล่ะเร็วไหม โคตรเร็วโคตรเร็วแถมดิมันเร็วขนาดนี้มันต้องมีแถมวะ วะ let's go เดี๋ยว หายไปไหนละ อ๋อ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  อ้าว แล้วก็อ๋อ อ๋ออยู่ตรงนี้แอบเหรอท่านเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเออทลายทลายลงไป ค่อยหย่อนค่อยค่อยหย่อนค่อยค่อยหย่อน เดี๋ยว เดี๋ยว กระดูก ไม่มีเรี่ยวแรงในการเดิน โอเคลุกได้ละ งึบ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 ไปด้วยอ่า เป็นไงล่ะ work สุด work สุดคิดจะมาแอบกับกูเหรอนั่นมาอะไรวะหน้าประหลัดขิกเหรอ เอาละ เอานี่ขึ้นมาแล้วเอาลงไปฮอทดอกชีสนี่ละกาเออดึกดึกดึกไปเรื่อยๆดึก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  เดี๋ยวแล้วนั่นมันอะไรอ่ะมันขวางทาง เฮ้ยประหลัดขิกไปแล้วท่าน เป็นยังไง <laughs> ประหลัดขิกไม่ไม่ได้ช่วยกรวกอะไรเลยเนี่ย เอาละท่านลงไป เออจังหวะนี้ดันลงมาแล้วให้ได้ไปทำลายกำแพง ที่ขวางทางเอาไว้ และยังไงอ่อน เราต้อง control ตัวเราก่อน
Nope.
เออ ให้ตายสิประหลัดขิกยังไง ประหลัดขิกไม่ได้ลงมา เอาละลงไปก่อนเลยมึงเดี๋ยวกูตามลงไปที่หลัง เอาว่ารอดูรอดูมันจะยังไง เอาประหลัดขิกไป เฮ้ยสะดุดหล่นเลย <laughs> เดี๋ยวที่กูมันไม่ใช่ที่คุยกันไว้แบบนี้นี่ เอา เออ หลังหัก <laughs> เอาลงไปท่าน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกระโดดเลยปะ เอาละเฮ้ยโดน โอ้โหประหลัดขิกมึงไม่ได้ช่วยกรวกอะไรโอเค เอานั่นนำทางไปแล้วกูจะกระโดดไปแล้วจังหวะนี้สวยๆเท่ๆ โดยจากการคำนวณแล้วมันต้องโดนอย่างแน่นอนแต่มันไม่ตรงให้ตายสิ เฮ้ยตัวบิดตัวงอ โอเคอันนี้โดนแน่โดนจริงๆโดนจังๆใช่ไหม ตัวแหละ โอ้โห โดนขาโต๊ะ มันใกล้ความจริงแล้วอะ โอเคก็กดเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เรดาร์พัง ยา เฮ้ยเอียงอย่าเอียง เฮ้ยนะมันโดนแล้วนะ โอเคเราต้องซื่อตรง ซื่อตรง เออ เฮ้ยยังไงจากการคำนวณนี้ เออเป็นไงล่ะ ว้าวว้าวเสียงดังลั่นเลยไม่รู้จะเบายังไงตายเถอะตรงนี้ วูด เดี๋ยว เออลุกเว้ยเฮ้ยตอนนี้ท่านลุกว่ะ อ้าว อ้าวเออลุกแล้วก็โดนล็อกเอาไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจอกันแน่ ฮึบ ทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งเลยตอนนี้ทิ้งดิ่ง เอาละ ขออนุญาตกระโดดและ ทิ้งดิ่งอะ ทิ้งดิ่งอีกที <laughs> ไม่ได้ ให้ตายเถอะ มันมีโล่นี่กันมันเอาไว้อะ เอาละ ขออนุญาตทิ้งเอ้าแล้วทำไมตอนนี้มึงหล่นหล่นมาล่ะ เอ้ยโอ้โหนิดเดียว เอาละมันหล่นอย่างนี้เอ้ามันไม่หล่นแบบตามเมื่อกี้อะให้ตายสิ อ่ะเดี๋ยวกูดูท่าทีมึงก่อนมึงจะไปยังไง เอ้านิ่งไปเลยแน่นิ่งไปแล้ว ฮึบ โอเคโดนโดนดิ โอ้โหเอ้ยตายไปนิดเดียว โอ้โหนอนซะมึงน่าอุจจาตา <laughs> เอาละ ฮึบโอ้โห อ๋อรู้ละพอจะรู้สูตรละ เอาละอยู่ตรงนั้นใช่ไหมไม่ต้องใช้หรอกไอ้นั่นน่ะ นี่ไงไม่ต้องใช้หรอกไอ้แท่งยาวๆนะ ตีหลังกากลับมาเลยสิ ไป เดี๋ยวใครเอาไส้กรอกมาทำอะไรเนี่ยอ่ะดันไปก่อน ดูก่อน <laughs> มันดันไม่ได้อ่ะแล้วก็ ลุกขึ้นมา เฮ้ยมันหล่นไปแล้วหนึ่งอันแต่ว่าตัวกูลุกไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> เอาละกระโดด ข้ามมันไปเลย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
Nope.
อันเนี้ยได้แน่อันเนี้ยได้แน่ ได้แน่ก็แย่แล้ว ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เฮ้ย <laughs> คำนวณคำนวณกรวกอะไรแล้ว
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ
เฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ยเออไส้กรอกไหลลงมาแล้ว มีสิทธิ์ปะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ไส้กรอกลงไป สวยเอาละโอกาสนี้เป็นโอกาสทองกระโดด เอาละทิ้งเข้าไปที่ไข่ ไงล่ะโต๊ะขาดสองท่อนตายสิแตกไปไส้กรวก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูเดินช้าอย่างนี้เนี่ยหรือว่ากูบาดเจ็บเลยเนี่ย ให้ตายสิดูที่ตัวไม่ได้หลังจากที่เราไปเล่นอันนั้นมาดูสิว่ามีเปลี่ยนแปลงแล้ว อักตรงนี้มันอยู่นานยังวะมันจะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะนอกจากไอ้ไอ้ตรงนั้นมันเคยร้าวอ่ะแต่ว่าไม่เคยนะ โอ้ว่ะบ้านเรายิ่งอยู่ยิ่งโทรมงงว่ะโอเควันนี้ก็ลากันไปแค่นี้แหละนะ เรามาตามสัญญาแล้วว่าเราจะมาเล่นมวยปั้มเดี๋ยวไปดูอันต่อไปก่อนมัน ทำไมมันเดินช้าแปลกๆเออก็กระโดดไปเลยแล้วกัน ว่าอันต่อไปเป็นอะไรวะเนี่ยทำอะไรอ่ะ เล่นโยคะเหรอ เล่นโยคะ โอเครอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านอะไร ระหว่างมวยปั้มนี้หรือว่าเป็น mission ก็ฝากติดตามด้วยนะขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมจริงๆนะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะสำหรับช่องเล็กๆช่องนึง ไปละวันนี้ก็ลากันแค่นี้ see you again ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ